สำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับแถมวัวตัวหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ ครับสวัสดีครับผมครับมื้อนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตกิจนะครับสาขาเดชอุดมนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับบาพ่นคนขายรถหรือบาพ่นหนุ่มอุบลคนชัยภูมิกันเช่นเคยนะครับผมบาพ่นคนเดิมนะสำหรับมื้อนี้นะครับบาพ่นกลับมาพร้อมกับรถกระบะ คันที่จอดอยู่ด้านข้างบาพ่นนะครับเป็นโตโยต้านะครับ Hilux Revo นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สองจุดสี่ นะครับคันนี้งามๆนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังราคาโปรโมชั่นกันท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวบาพ่นจะพาลูกค้าทั้งบ้านรับชมรถกันสกอนนะครับว่างามขนาดไหนไปกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวบาพ่นจะพาลูกค้าทั้งบ้านนะครับมารับชมนะครับเจ้าโตโยต้านะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันได้อย่างแน่นะครับเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับนะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้โตโยต้านะครับที่เป็น gen หนึ่งที่ดีไซน์สปอร์ตและก็สวยงามนะครับพร้อมไฟหน้านะครับแบบอ่า เขาเรียกว่า เป็น multi-reflector ด้านข้างก็จะในส่วนของแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับแต่ว่ายางนะครับยางก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับถือว่าโอเคเลยยางสภาพไม่แห้งนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกแบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับติดไว้มาข้างกระจกเลยนะครับผม ในส่วนของ cab นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับเป็น Open Cab นะครับ เป็น Open Cab สามารถขึ้นลงง่ายนะครับ สามารถที่จะยกคงยกของใส่ภายในห้องโดยสารหรือว่าห้องแคบห้องได้ง่ายนะครับตัวนี้คือขึ้นลงได้ง่ายมากนะครับซ้ำซีประตูเลยนะครับผม ครับผมอันนี้คือมิติด้านข้างกว้างๆนะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเบิ่งด้านท้ายด้านท้ายก็นะครับถือว่าเป็น อ่าท้ายเดิมจากโรงงานนะครับสีกะสีเดิมจากโรงงานนะครับก็ว่าง่ายๆคือว่าคันนี้ สวยงามนะครับเดิมนะครับต้องอ่าลองต้องเอาไปใช้งานเบิ่งนะครับสำหรับ Toyota นี่แน่นอนครับจวดจาดฟาดบึ้มแน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งภายในห้องโดยสารกันเพิ่มเติมนิดนึงครับผม ครับผมตอนนี้บางคนก็ เขามาอยู่ในห้องโดยสารนะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าภายในนี่ต้องบอกเลยว่าเดิมทุกจุดนะครับบ่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับพร้อมปุ่ม multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับโทรศัพท์ตรงเครื่องเสียงได้นะครับมาพร้อมกับปุ่ม Power Mode และ Eco Mode นะครับให้ลูกค้าสามารถขับขี่อย่างสนุกได้เลยโดยสองปุ่มนี้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าภายในนี่ต้องเดิมทุกจุดนะครับต้องมาทดลองขับต้องมาทดลองใช้งานกันนะครับสำหรับรถคันนี้จอดอยู่สาขาเดชนะครับผมดีโอเคครับภายในเอาไว้ซ้ำนี่นะครับอยากให้ลูกค้ามาเบิ่งรถตัวจริงนะครับเข้าไปสรุปโปรโมชั่นราคากันได้คลิปครับ ครับเป็นไงนะครับหลังจากที่บ่าวพลนะครับพาลูกค้าทั้งบ้านนะครับรับชมเจ้าโตโยต้าคันนี้กันไปแล้วก็ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA Hilux Revo นะครับ Smart Cab สองจุดสี่ E นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาค่าโตตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทนะครับแถมวัวตัวหนึ่งมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับยังบ่พอเขายังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบถึง หนึ่ง ปี และก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หน้า หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่อีก หก เดือนสำหรับลูกค้าทั้งบ้านที่สนใจนะครับออกง่ายออกได้ทุกอาชีพบ่ว่าที่ประกอบอาชีพหยังก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ง่ายๆนะครับติดพัดปัญหาใดสามารถโทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาให้บ่าวพลหาช่องทางการซอยเหลือลูกค้าได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาไว้ติดตามนะครับในเพจไลฟ์สดหรือว่าอยู่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวพลจะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ